บาทที่นี่แข่งพร้อมกันเลยได้พี่น้องแล้วก็เบิ้งเอาเลยว่าผู้ใดโดดเด่นกว่ากันนะครับหาพื้นที่ดีๆเด้ออย่าเอาไม้แท่งตากัน อย่าตัด มวลครับพี่น้องครับรับชมนะครับการปะทะกันรอบที่สองเป็นการรอบตัดสิน นะครับ โซ่บาทเดาผู้ใดมีทาลีล่าไม่ตายก็ออกมาเต็มที่เด้อ พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจูงแขนเข้ามาเบิง วัฒนธรรมยังเลิศล้ำ หมอลำยังอยู่โจโกมันที่เสาบอลจังไหน ศิลปะวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมอีสาน สืบสานไว้ กับวาทาการแข่งขันประกวด กับแก็บระหว่างศึกชิงเสียออกเพชรลำเพลินพร้อมกับดีโดอดิศักดิ์เพชรลำเพลิน ชิงตำแหน่งกับแก็บในงานวันที่22นี้ พี่น้องเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อมักผู้ใดก็ให้กำลังใจมากครับพี่น้องครับ เบิ้งเอาโลดวานเอว ทาเมลอนเพิ่นไปซ้อมมาอยู่3 มือเพิ่นนี่พี่น้อง เอาแต่ว่าแล้วคือกันแต่ละพี่น้อง ถ้าเสมอมาได้ขึ้นน้ำกันเฮ็ดจังไดมาเนี่ย ว่าท่าดีโด สูงยาวเขาดี <laughs> โอ้ยอ่อนซ้อนแต่ทาสไลด์นี่แหละพี่น้อง ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับตอนนี้ผู้ใดกับพี่ทาไม่ตายก็งัดออกมาครับพี่น้องครับดีโดก็ งัดความสวยงาม นะครับของร่างกายออกมาโชว์ผู้หนึ่งก็งัดท่าไม่ตาย ที่มี ความสามารถใน ศิลป์ของ มวยโบราณครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ม้วนนาลงแล้วกำลังที่หอดท่าเดาเป็น ถ้าหาอยู่หากินนั่นก็คือทางุ้มแหครับพี่น้องครับตอนนี้เสียออกตึกแหไปแล้ว กำลังสิคุบป่าตอนนี้ปลาคอใหญ่กำลังเข่าแหครับพี่น้องครับ เอาลงน้ำเลยจะท่าแป้งแล้วป่ะนี่ มีหอดทาสาวหน่อยปลาแป้ง <laughs> เพิ่นสิท่าแป้งแล้วก็สิไปหาสาวฟิล์ม ท่าแป้งล้อๆแล้วก็สิไปหานางเอกฟิล์มศิริรัตน์ ตอนนี้นางเอกฟิล์มศิริรัตน์กันบ่อยู่แล้วครับ ตกตะลึงในความรอของพระเอกออก น้องโม่กับว่ามีมองไว้แล้วครับตอนนี้สถานส่วงไปหมดแล้ว คู่นุ่นนี่เห็นว่ามีหมองอยู่แล้วก็ม่วนอยู่ครับตอนนี้ครับเห็นว่าทาลีลาของพระเอกออกกับพระเอกดีโดตอนนี้นะครับ ฮึบฮึบ เอาพี่น้องเลือกเบิ่งเอาเด้อนะครับตอนนี้ เขาสู้เป็นท่าตัดสินครับพี่น้องครับ ท่าตัดสินเด้อพี่น้องนับบาทเด้าเด้อผู้ใดเร็วกว่ากันครับพี่น้องครับเฮ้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  อันนี้1 นาทีนะครับว่าใครจะเด้าได้หลายกว่ากันครับพี่น้องครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ พี่น้องครับ <laughs> ป๋าดีโดกับดีโดครับตอนนี้เสียออกครับประชิดติดวงในเข้ามาแล้ว นะครับตอนนี้มวยเก๋าก็กำลังทำเกมครับ บุกเขาลุกครับผม กอดข้อตีเขาแล้วครับยกสุดท้าย ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ FC เฮาสู้โคสุคนเด้อพี่น้องเด้อ มักเสียออกกด2มักดีโดกด1ออกมาหลายๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับต่างก็งัดไม้เด็ดออกมานะครับ นางเอกอุ้มนางเอกสอยหาหมองอยู่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้รู้สึกห่อนห้นไปแล้วนะครับ มันเป็นธรรมดา นางเอกแม่มีผ้าม้วนอยู่หมองอยู่ครับว่ามีหมองอยู่แล้วครับตอนนี้รู้สึกร้อนไปหมดแล้วครับ เจอบาดเด้าเสียว่าเว้ยพี่น้องครับ <laughs> เอาฝากพี่น้องทั้ง ต่างประเทศน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับอนาคตของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องจะได้เบิ้งของแปลกหรือว่าจะได้เบิ้งของดังเดิม ระหว่างดีโดกับเสียออกพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้รับทราบผลการตัดสินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังเก็บคะแนนรวบรวมคะแนนเพราะว่ารู้สึกว่ากินกันบ่ลงเลยนะครับพี่น้องครับตอนนี้กรรมการรู้สึกหนักใจแล้วก็เครียดมากเลยนะครับ เพราะว่า ดูจากอาการแล้วนะครับนางเอกของเขานี่รู้สึกว่ากัดแขวกันหลายคนนะครับ เริ่มกัดเล็บเจ้าของแล้ว เฮ้ยเล่นเต็มที่ว่าเต็มที่กับเหงื่อไหลไข้ย่อยแหละครับว่าธรรมดาครับพี่น้องครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับพี่น้องครับ อ้าว ม่วนอวยหาหมองจบทาลงงามๆนะครับสำหรับงานโชว์ในค่ำคืนนี้ นะครับถือว่าเบิ่งออกแล้วนะครับว่าผู้ใดที่ได้เป็นตำแหน่งนะครับงานกับแก้บในวันที่ 22 ตอนนี้ผมมองออกแล้วครับว่าคณะกรรมการที่เอ็นเอียงหรือว่าเทใจไปทางไหนเบิ่งออกแล้วครับตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ รับรองว่าคณะกรรมการของเราตัดสินเป็นอย่างเที่ยงธรรมแน่นอน พระเอกออกกำลังสิสไลด์เข่าหั่ง ม่วนอวยหาหมองลง นะครับ เพื่อจะเข้าสู่การตัดสินคะแนนอย่างเป็นทางการครับพี่น้องครับ เบ้ยทาบักควอดบักแก้วก็มีพี่น้องครับ สวยทุกคนครับ ว่าทางามทุกคนนะครับ บ่ว่าจะเป็นผู้ท้าชิงเสี่ยออก แล้วก็เจ้าของตำแหน่งหนึ่งเดียวก็คือดีโดนะครับ เหลือจากการตัดสินต้องมารอฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นั่นก็คือหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับ แม่พรพิรดีนะครับ ในการตัดสินในค่ำคืนนี้นะครับ รู้แล้วศิลปินนางเอกของเราก็กัดเล็บ พากันกัดเล็บหลายแล้ว ผ่านลงไปครับ เป็นจังใดครับ เป็นจังใด เอาสองคือหลายแท้พี่น้อง สองคือหลายแท้ <laughs> ออก